ตอนนี้ก็เวลา 17 นาฬิกา 7 นาฬิกา 32 นาที 17 นาฬิกา 32 นาที เราหาเปิดไฟ เปิดไฟส่องสว่างภายในวัด อ้าว คุณหมู คุณหมู ว้าย บ่ทันอิหยังบ่ บ่ทันได้เฮ็ดบ่ ฮะ เปิดอันนี้ผมก็สิมาเปิดติเดี๋ยวนี้ ว่ามันทำวัดล่ะ ฮะ ลบไว้โลด มันจั่งบ่หลง ตัวใดอันนี้แล้ว งานแล้ว <coughs> เพิ่นไปพระพรหมเด้นี่ เพิ่นไปพระพรหมเด้นี่
อัดคลิปอยู่บ่เดี๋ยวนี้ครับ
อัดคลิป อัดคลิปลงยูทูบให้แฟนคลับ นี่พระหมู ธงชัย ถาวโร เดี๋ยวเฮาพากันมาย่างมาเบิ่งท่าน้ำกัน ท่าน้ำยามเย็นของวัดตำแย เป็นบึงใหญ่ ปกติก็หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องยายตาลาวนอน พ่อใหญ่อ่อนตา เป็นน้องชายของหลวงพ่อ แต่ว่าตอน <coughs> ลาวกลับไปธุระอยู่บ้าน อันนี้ก็เป็นหอไตร สร้างบ่ทันแล้วอยู่ โอ้ย ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ขึ้นงามแล้ว 15 ค่ำแล้วเด้ มื้อฮือก็ 15 ค่ำ เต็มดวงแล้ว เดี๋ยวนี้ก็แจ้งแล้ว กลางคืนมา ดวงจันทร์งาม อันนี้เป็นบึงใหญ่ ปลาหลาย ล้อมรอบบึงก็เป็นต้นไม้ ร่มรื่นน่าอยู่ อันนี้เป็นปลา ปลาแรด หลายเด้ล่ะ สวบกุบกับกุบกับ มาเปิดไฟครับ ทวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
โอ้โอเคเลยครับ
มื้อเฮ้อได้สวด มื้อเฮ้อวันพระ15ค่ำ
บ่ได้ดอกผมอันสองยังบ่ได้อยู่
<laughs> พยายามพยายาม ปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโท มาเปิดไฟห้องน้ำให้หลวงปู่ก่อน กิจวัตรประจำวันก็จั่งซี้ละ ตอนนี้ครูบาเอื้องบ่อยู่ก็ ต้องได้มาเปิดมาเปลี่ยนปกติ หลวงพี่เอื้องเลาอยู่แต่ว่าตอนนี้เลาลงไปเที่ยวใต้ นี่เป็นหน้าที่ของครูบาก็ รับผิดชอบช่วยกัน อันนี้ค่ำแล้ว ก็ยังมีญาติโยมที่ศรัทธาพระพรหม วัดตำแยก็มาบ่ขาดสายเด้มาหลายแต่ละมื้อมา ก็มาเบิดมื้อ เทื่อ2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ยังมาอยู่ก็มี อันนี้ก็เป็นศาลพระเจ้าตาก ศาลพระเจ้าตากนี่ ผู้การเมืองอุบลเรามาสร้างไว้ ผู้การตำรวจ วัดตำแยนี่เป็นวัดบ้านกึ่งวัดป่า เป็นวัดบ้านกึ่งวัดป่า ที่จริงเป็นวัดบ้านแต่ว่าโดยการ อนุรักษ์ของหลวงพ่อเพิ่นบ่ให้ตัดกกไม้กกไหลก็เลยเป็นวัดป่าไปโดยปริยาย โอ้ เพิ่นสร้างศาล มีคนศรัทธาหลาย พระเจ้าตาก เป็นกู้ชาติเนาะ ประเทศไทยเฮาได้เอกราช เฮาได้เป็นประเทศก็ย้อนพระเจ้าตาก <coughs> นี่ก็เข้ามาในโซนป่า เป็นกุฏิ กุฏินี่ กุฏิหลังนี้หลวงพี่อึ่งอยู่ ว่ากลับมาปีใหม่พุ้นละ <coughs> ลงไปนี่ก็เป็นพระพรหมล่ะ แสงไฟพระพรหม พระพรหมอยู่นี่ก็ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ บนบานศาลกล่าว ก็สำเร็จผลหลายคน โดยปกติแล้วครูบาก็สิตื่น ช่วงนี้ครูบาบ่ได้ทำวัตร เพราะใหญ่ตาก็บ่อยู่นะ ก็เลยได้อยู่ถ้าเปิดฟืนเปิดไฟ คือช่วงนี้ก็สิตื่นตี 5 ตื่นตี 5 ลงมาปัดมากวาดมาเก็บขยะ ปิดฟืนปิดไฟซอยครูบาหมู ครูบาหมูลาวสิตื่นแต่ดึกบัดนี้ ตื่นแต่ตี 3 กว่า ตื่นแล้วลาวก็สิมาปัดมากวาดอยู่ทางฝั่งทางหลวงพ่อนี่ ตี 4 กว่าแล้วมากวาดละ ครูบาก็มา เก็บมาขนใบไม้ที่เรากวาด บางมื้อแล้วก็ มาเก็บมาขนใบไม้ที่เรากวาดแล้วก็จัด อาสนะให้หลวงพ่อตอนฉันข้าวหม่องฉันข้าวอาสนะฉันข้าว ปัดกวาดศาลาหอฉันหน้าที่ของครูบาช่วงนี้ แล้วก็ ตอนบ่ายมาก็เก็บ หลังจากฉันเพลแล้วก็เก็บ อาสนะ หม่องหลวงพ่อฉันหม่องพระฉันนำกันนี่แหละก็ แต่ว่าตอนนี้ครูบาหมูเราก็บางเทื่อเราก็มาเฮ็ด ครูบาหมูนี่เป็นพระที่ใช้ได้แรงเด้ใช้ได้มากๆขยัน รับผิดชอบหน้าที่ดีที่สุดเพิ่นนี่ โอเคเลย อ้าวจบคลิปไว้ส่ำนี้ แต่กี้ย่างเข้าไปพระพรหมก็ญาติโยมก็ยัง จุดธูปศาลปู่ย่าตายายอยู่ ในพระพรหมก็มีศาล พระพรหมแล้วก็ปู่ย่าตายาย อ้าวโอเค